สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นการดูดวงความรักในช่วงเดือนมิถุนายน ย้ำเหมือนเดิมว่าคลิปแบบนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะ อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ แต่คลิปแบบนี้เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป เป็นดวงของใครก็ไม่รู้ เป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือมันไม่ตรงกับคุณเลยนี่ชีวิตใครก็ไม่รู้ เกิดขึ้นได้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันสลับกัน เกิดขึ้นได้เป็น vice versa เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้เข้ามารับชมเป็น guideline หรือเพื่อความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้ อย่ามาอิน อย่ามาเครียดกับมันเยอะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวธาตุน้ำในช่วงนี้ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง ความรักของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ10 ดาบ 1 เหรียญ 2 เหรียญ 4 ไม้ The Hermit 5 ไม้ อัศวินเหรียญ 2 ดาบ Justice King เหรียญ โอเค ค่อนข้างชัดละ Energy ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แอนมองว่าคู่ของคุณเนี่ย ช่วงนี้ห่างกันไปละพักหนึ่ง เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวละ กับการที่เขาเป็นแบบเนี้ย กับการที่เขา ความสัมพันธ์เนี้ยที่ผ่านมามันให้แต่ความเจ็บปวด คุณรู้สึกว่าคุณทน ทนแล้วทนอีก ทนแล้วทนอีกจนดาบเสียบเต็มตัวไปหมดละ ความเจ็บปวดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ คุณต้องการความมั่นคง คุณต้องการ ความยุติธรรม คุณต้องการ ผลลัพธ์ที่มันคุ้มค่ากับการที่คุณ พยายามให้กับความสัมพันธ์นี้ คุณให้ใจเขามาเท่าไหร่ คุณก็อยากจะได้ใจเขากลับมาเท่านั้นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาเหล่านี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการเยียวยาแก้ไขจากเขาเลยรอมานานแค่ไหนก็ตาม เขาก็ลังเลลังเลอยู่อย่างเงี้ย เขาไม่ยอมเลือกใครสักที เพราะฉะนั้นแอนมองว่านะวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณขอถอยออกมานะคะ Hermit อยู่ตรงนี้นะคะ แอนมองว่าคุณรู้สึกว่าคุณขอถอยออกมาก่อน ขอกลับมามองความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่คุณยึดติดอยู่เนี่ยมัน work จริงหรือเปล่า มันดีจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณถอยออกมา แอนมองว่ามันมีการไตร่ตรอง มันมีการคิดนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยสิ ตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไรคะ The Tower สี่ถ้วย High Priestess High Priestess สองไม้ แปดเหรียญ เจ็ดเหรียญ เด็กถือถ้วย เก้าเหรียญ แอนมองว่าณเวลาเนี้ยหลังจากที่ทุกอย่างมันเหนือความคาดหมายของเขา เขาไม่คิดว่าเหตุการณ์ในวันนั้นหรือเหตุการณ์ที่ต้องจบลงแบบนั้นน่ะนะคะ มันกระทันหันนะ เขาตั้งตัวไม่ทันนะคะ เขาไม่ได้ตั้งรับว่าคุณจะมาสไตล์นี้ อยู่ดีๆคุณหันหลังให้เขาเลย อยู่ดีๆคุณไม่สนใจเขาเลย อยู่ดีๆคุณเงียบหายไปเลย แล้วเขาเดาอารมณ์คุณไม่ถูก ณ เวลานี้นะคะ เขาเดาอารมณ์คุณไม่ถูก เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณ เขาก็ไม่กล้า เขารอคุณติดต่อมาคุณก็เงียบนะคะ เพราะฉะนั้นเขาทำตัวไม่ถูกเลยและณเวลานี้เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะเอายังไงดี เพราะว่าหลังจากที่เขาได้อยู่คนเดียวแล้วอ่ะ แอนมองว่าเขาคิดอะไรได้เยอะขึ้นนะ เขาคิดถึงอดีตระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ว่าคุณเคยดีกับเขาแค่ไหนนะคะ พอได้อยู่คนเดียว พอเสียคุณไปแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ work อย่างที่เขาคิด ที่ผ่านมาเขาคิดว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรให้เขาบ้าง คุณดีกับเขามากแค่ไหน และเขาไม่สนใจใยดีคุณยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้แอนว่าเขาเหมือนเขาคิดได้อ่ะ แล้วความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้ล่ะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณหน่อย แล้วความรู้สึกของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ห้าถ้วย หกดาบ หนึ่งถ้วย อัศวินไม้ The Lover Hierophant สามถ้วย แล้วก็ The Star คุณต้องการถอยออกมาเพื่อจะเยียวยาตัวเองละ คุณรู้สึกว่าคุณจมอยู่กับความสัมพันธ์นี้มานานจนคุณเสียดายเวลา แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าคุณ move on คุณอาจจะได้เจออะไรที่ดีกว่านี้หรือเปล่า เนี่ย คุณมีความหวังว่าถ้าคุณก้าวไปจากตรงเนี้ย คุณอาจจะได้เจออะไรที่ดีกว่านี้ก็ได้ อยู่ตรงเนี้ย อยู่จนเสียดายเวลาแล้วอะฉันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยใจคุณอะ passion ของคุณคือคุณต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือได้อะไรใหม่ๆ หรือ ความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้สึกว่าเขาให้คุณแค่คนคุยนะคะ เขาไม่เคยคิดจะทำให้มันถูกต้อง ไม่เคยคิดจะทำให้มันจริงจัง ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแต่สร้างคำถามให้คุณ เขารักเราไหม เขาสนใจเราบ้างไหม เขาเคยเห็นค่าของเราบ้างไหม เขาเคยเห็นความสำคัญของเราบ้างไหม เขาจะเอายังไงต่อ มันมีแต่คำถามอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะเวลานี้คือเวลาที่คุณต้องการจะเยียวยาตัวเอง ต้องการที่จะมีความคาดหวังใหม่ๆ ต้องการที่จะ เหมือนหนีตายจากความสัมพันธ์เนี้ยคืออยู่ไปก็ถูกดูดกลืนพลังงานชีวิตหรือถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปคุณจะต้องรู้สึกว่ามันคุ้มที่คุณจะอยู่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันได้ไม่คุ้มเสียเขาต้องทำให้คุณไม่รู้สึกแบบนั้นนะคะคุณถึงจะยอมอยู่ต่อ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะไหนดูสิ แล้วเขาจะทำยังไงอีก แฮงแมน คิงดาบเด็กดาบ10ถ้วย อัศวินดาบ6ถ้วย ควีนเหรียญแล้วก็7ดาบณเวลานี้นะคะแอนมองว่าเขาอยากติดต่อคุณมากๆเลยแต่อย่างที่บอกเขาเดาใจคุณไม่ถูกคุณนิ่งมากนะคะ เขาอยากมีอะไรอยากจะพูดมีอะไรอยากจะบอกมีอะไรที่อยากจะเจรจาหรืออยากจะระบายแต่เขาไม่กล้าเขาได้แต่แอบส่องแอบดูคุณหรือแอบถามเรื่องราวของคุณจากคนอื่นน่ะ นะคะว่าณเวลานี้คุณเป็นยังไงบ้างคุณอารมณ์ดีขึ้นหรือยังหรือคุณ ต้องการจะ move on จริงๆหรือเปล่าคุณลืมเขาได้แล้วหรอคุณจะทิ้งเขาจริงๆหรอแบบนี้นะคะแอนมองว่าเขาอยากจะกลับมาหาเราณเวลาเนี้ยเขาอยากจะกลับมาหาคุณมากๆเขาอยากที่จะแบบ เขาคิดถึงอดีตอะและเขารู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครที่ เหมาะสมกับเขาเท่าคุณหรือเขารู้สึกว่าณเวลานี้ถ้าเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งแอนมองว่าเขาจะเลือกคุณ นะคะเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขารู้สึกว่าการมีคุณอยู่มันอบอุ่นการที่มีคุณอยู่ ทำโน่นทำนี่ทำนั่นให้เขาซึ่งเมื่อก่อนเขาไม่เคยเห็นค่าเลยแต่ณเวลานี้พอคุณไม่อยู่พอคุณตัดสินใจที่จะเทเขาแล้วเขาถึงเริ่มรู้สึกตัวขอดูคำแนะนำหน่อยสิ โอเค <laughs> ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้เพื่อนช่วยเขาอาจจะเข้าหาคุณทางเพื่อนนะคะหรือว่าเขาอาจจะหาวิธี หาบุคคลที่3มาช่วย ในการที่จะได้คืนดีกับคุณในครั้งนี้นะคะแต่อยากให้คุณรู้ว่าณเวลาเนี้ยคู่ต่อสู้ของคุณไม่แอนมองว่ามันไม่ใช่คนอื่นแต่คือความรู้สึกของคุณเองนะคะถ้าคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่ นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ work ประตูบานหนึ่งปิดลงพร้อมๆกับประตูบานอื่นที่เปิดขึ้นคุณเห็นไหมคะชีวิตเรายังมีทางเลือกอีกเยอะแยะค่ะนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย คุณจะเลือกเริ่มต้นใหม่หรือคุณจะเลือกให้โอกาสเขา ถ้าคุณจะเลือกเริ่มต้นใหม่แอนมองว่าคุณจะได้พบคนอื่นแน่นอนแต่ถ้าคุณให้โอกาสเขาเขาเองก็พร้อมที่จะ ปรับปรุงตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะอำนาจในการเลือกเป็นของคุณ คุณจะให้โอกาสคนคนนี้ได้ไหมนะคะ เพราะว่าณเวลาเนี้ย เขามองว่าเขาจะเลือกคุณแล้ว เขาอยากจะเลือกคุณจริงๆ เขาอยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นจริงๆนะคะ ให้โอกาสเขาได้เยียวยาได้ไหม นะคะ หรือคุณรู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะยอมแพ้ คุณสู้มามากพอแล้ว คุณทำมามากพอแล้ว นะคะ คุณต้องการที่จะไปเจอประตูบานอื่น ทีนี้นะเวลานี้มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ เป็นเรื่องที่คุณจะต้องคิดนะคะ แต่ถ้าถามความรู้สึกเขาเนี่ย อย่างที่บอกนะคะว่า แอนมองว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราจริงๆนะ ทีนี้ชาวธาตุน้ำ อย่าลืมว่านี่คือการดูดวงแบบ general แบบทั่วไปนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ